สวัสดีค่ะ พบกับแต้วแล้วก็ Red Lips Telling นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงราย 3 เดือนนะคะ ของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะดวงราย 3 เดือนก็จะเป็นในระหว่างเดือนเมษาพฤษภาแล้วก็มิถุนายนนะคะ ชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรนะ ก็พบกับแต้วเช่นเคยนะคะ ในดวงราย 3 เดือนเนาะเพราะว่าทางช่องจะไม่ได้ทำเป็นดวงรายเดือนนะคะ ดังนั้นเราก็จะพบกันในทุกๆไตรมาสนะคะ ส่วนไตรมาสนี้จะเป็นไตรมาสที่ 2 แล้วเนาะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะเรามาดูกันนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังนะคะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะตั้มมี Facebook Fanpage เนาะชื่อว่า Red Lips Telling นะ ใครที่ติดตามกันใน YouTube แล้วฝากติดตามกันใน Facebook ด้วยนะคะ แล้วก็มี TikTok กับ Twitter เราด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องสามารถที่จะกด thanks หรือว่าขอบคุณได้ที่ด้านใต้คลิปนะคะ ถ้าคุณรับชมผ่านทาง YouTube นะคะ หรือว่ารับชมผ่านทาง Facebook ก็สามารถที่จะกดส่งดาวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนเลยนะคะ โอเคเรามาดูกันนะ คลิปนี้ก็ ใช้ไพ่ทั้งหมด 8 สำรับด้วยกันนะคะ ถ้าหากคุณสนใจสำรับไหนดูแล้วรู้สึกชอบ ก็สามารถที่จะกดดูรายละเอียดได้เต้าให้รายละเอียดเกี่ยวกับสำรับไพ่ทุกสำรับไว้แล้วนะคะ ที่ด้านใต้คลิปเนาะ เรามาดูกันนะคะ วิธีการดูเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแต้วจะอ่านเป็นภาพรวมก่อนเนาะของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ว่าภาพรวมช่วง 3 เดือนนี้คุณจะพบเจอกับเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะแยกย่อยไปในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักนะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบอ่านละเอียดจนถึงแบบแบ่งแยกเป็นทุกๆสถานะนะคะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับไพ่ว่าอยากจะให้อ่านไปในทิศทางไหนเนาะก็ลองมาดูกันนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ก็ ก่อนอื่นนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดพลังงานภาพรวมของตัวคุณกันก่อนเนาะชาวพิจิกนะคะ ช่วง 3 เดือนนี้จะเป็นอย่างไรพลังงานภาพรวมของคุณเนาะ พลังงานหลักของตัวคุณนะคะ ว้าว The Hierophant นะคะ The Hierophant นะคะ โอเค สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ The World คุณดูสิคะ ความปังมารอคุณแล้วนะชาวพิจิกนะคะ ว้าว Ace of Cups นะ Ace of Cups นะ แล้วก็ อดีตที่ผ่านมาของชาวพิจิกนะคะ Queen of Wands ถัดมานะคะจะเป็นความคิดทัศนคติการโฟกัสเป้าหมายของคุณในช่วง 3 เดือนนี้นะชาวพิจิกนะคะ Six of Swords นะคะ Six of Swords โอเคนะคะ อนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะ Seven of Wands นะคะ Seven of Wands นะ โอเคนะคะ เรามาดูกันทีนี้จะแบ่งแยกย่อยนะคะในเรื่องของการงานนะ career นะคะการเงินนะคะ wealth แล้วก็ความรักนะคะ love นะ โอเคก็ไพ่หัวเรื่องเนี่ยต้องเอามาจากไพ่ใบชานะคะ ก็คือเขามีหัวเรื่องให้ด้วยเนาะโอเคทีนี้เรามาดูการแยกย่อยในเรื่องของการงานของชาวพิจิกนะคะโอ้โห Ten of Wands คุณดูงานคุณสิ <laughs> Ten of Wands มารอแล้วจ้านะคะ ถัดมานะคะ Justice และใบสุดท้ายนะคะของการงานว้าว King of Pentacles King of Pentacles นะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของการเงินของชาวพิจิกนะคะ Three of Pentacles นะคะNine of Wands Nine of Wands และนะคะ Justice ว้าวคุณได้ไพ่ Justice 2 ใบแล้วนะชาวพิจิกนะคะ ทั้งในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินเลยเนาะแล้วก็ความรักนะคะของชาวพิจิก The Hierophant นะคะ <laughs> ทำไมดูแบบ คุณดูแบบอยู่ในถ้ำยังไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะHierophant แล้วก็ไปต่อนะ Two of Swords นะ Two of Swords นะ แล้วก็ Queen of Wands Queen of Wands โอเคนะคะ นี้เรามาดูไพ่ตัวช่วยกันบ้างนะคะ ว้าว Your dreams need a practical plan นะ Full Moon in Taurus นะ โอเค แล้วก็ไพ่ตัวช่วยถัดมาของคุณ Sing นะคะ ไพ่บอกให้คุณร้องเพลงนะคะชาวพิจิก ร้องเพลงบ้างนะคะให้จิตใจได้เบิกบานแล้วก็ใบสุดท้าย ทำไมไพ่ใบนี้ออกมาบ่อยจังนะคะ หมายเลข71นะคะ ออกมาน่าจะ3หรือ4ราศีแล้วมั้งไพ่ใบนี้นะ โอเคค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันจ้า ค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะเรามาดูกันนะดวงราย3เดือนของคุณนะคะในช่วงระหว่างเดือนเมษาพฤษภามิถุนายนจะเป็นอย่างไรนะแต่จะขออ่านพลังงานภาพรวมของชาวราศีพิจิกกันก่อนนะคะก็ พลังงานภาพรวมของคุณนะขึ้นด้วยไพ่ The Hierophant เลยทีเดียวนะคะ โอ้พลังงานไพ่เป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ ตัวคุณเนี่ยดูเหมือนว่าช่วง3เดือนนี้เนาะคุณค่อนข้างที่จะ คลุกอยู่กับตัวเองเนาะหรือว่าใช้ชีวิตแบบสุขสงบนะต้องเห็นพลังงานบางท่านจะเป็นแบบนั้นนะ Hierophant น่ะคือจริงๆคือเป็นพลังงานของไพ่พระนะไพ่พระคือหมายถึงการมีคุณธรรมนะจริยธรรมหรือคุณอาจจะอยู่ในช่วงที่แบบว่ามันใช้ชีวิตอยู่ในแบบทำนองคลองธรรมที่ดีอะค่ะ ถือศีลอะไรแบบเนี้ยนะถือศีลถืออะไรแบบเนี้ยนะหรือว่าบางคนแบบเข้าหาทางศาสนาค่อนข้างที่จะเยอะก็ได้นะคะหรือว่าโดยภาพรวมคือจิตใจคุณอะอยู่ในช่วงที่มีความสงบนะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรค่อนข้างที่จะปลีกวิเวกหรือว่าอยู่ในจุดที่ มองชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องที่สุขสงบอะไรประมาณนี้นะคะค่อนข้างสงบดีทีเดียวนะชีวิตคุณนะคะหรือว่าไพ่กำลังจะบอกว่าชาวพิจิกคุณอาจจะอยู่ในช่วงที่คุณศึกษาหาความรู้อะไรบางอย่างเพิ่มเติมก็ได้นะในช่วงระยะเวลานี้ที่มันเป็นความรู้ในระดับสูงเนาะอะไรบางอย่างเพิ่มเติมในที่นี้ก็คืออาจจะหมายถึงเรื่องราวที่คุณสนใจก็ได้นะบางท่านอาจจะ ศึกษาปริญญาโทหรือปริญญาเอกอะไรแบบนี้นะคะในระดับที่มันสูงขึ้นประมาณนี้เพื่อพัฒนาตัวเองเนาะบางท่านอาจจะอยู่ในวงงานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาการเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะ หรือว่ามีเหตุให้คุณต้องสอนคนอื่นอะไรประมาณนี้นะทำนองนี้นะคะ คิดว่านะชีวิตคุณสุขสงบมากๆนะในช่วงระยะเวลาเนี้ย3เดือนเนี้ยนะคะ Queen of Wands บ่งบอกว่าช่วงอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเพิ่งประสบความสำเร็จในงานบางอย่างมานะคะ อย่างเช่นบางคนได้รับการโปรโมทเนาะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมาก็ได้นะ หรือว่าประสบความสำเร็จในงานอย่างเช่น บางคนตั้งบริษัทได้ด้วยตัวเอง หรือว่ามีงานอะไรบางอย่างที่สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วก็ได้รับการยอมรับเนาะ มีชื่อเสียงหรือว่างานของคุณอะไรสักอย่างนั่นแหละที่ประสบความสำเร็จนะคะ Queen of Wands เกิดขึ้นหรือว่าคุณมีชัยชนะในเรื่องของงานบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตนะที่มันเป็นความภาคภูมิใจของคุณเนาะเอาแบบนี้นะคะ ในช่วง3เดือนนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ The World ขึ้นมากับ Ace of Cups เนี่ยอันนี้คือมันเป็นสิ่งที่ดีๆทั้งนั้นเลยนะชาวพิจิกนะ The World ขึ้นมาเนี่ยคุณจะมีการเติมเต็มในชีวิตมากๆเลยนะชาวพิจิกนะคะเติมเต็มในที่นี้คือเหมือนคุณน่าจะผ่านเรื่องราวชีวิตมาหลายอย่างแล้วนะคะก่อนหน้านี้มันทำให้คุณอะมีความตื่นรู้นะบางท่านมีความตื่นรู้เข้าใจโลกเข้าใจชีวิตมาแล้วนะคะ The World มันเหมือนเป็นรางวัลสำหรับชีวิตคุณอะ คุณจะมีความสุขสมบูรณ์มีความอุดมสมบูรณ์ในวิถีชีวิตในการใช้ชีวิตนะสงบสุขทั้งทางด้านจิตใจนะแล้วก็ทั้งยังมีการเติมเต็มทางด้านวัตถุด้วยนะคะ เอาเป็นว่าอุดมสมบูรณ์ในทุกๆมิติเลยก็แล้วกันนะ The World เนี่ยนะคะ เพราะว่าด้วยตัวคุณเป็น Hierophant ด้วยเต้าก็เลยอ่านแบบนี้ได้นะเหมือนตัวคุณอะมีพลังงานของความตื่นรู้ในชีวิตแล้วนะคะสำหรับบางท่านนะคะThe World เนี่ยเป็นพลังงานของ ชาวพิจิกคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับ การต่างประเทศเนาะในช่วงของ3เดือนนี้นะคะ ถ้าโดยเฉพาะใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศจะไปได้ดีมากๆนะช่วง3เดือนนี้นะคะ หรือว่าใครกำลังมองหาในเรื่องของโอกาสหรืองานที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะ คุณจะได้รับโอกาสนะในช่วง3เดือนนี้นะ หรือว่าบางคนมีความคาดหวังในเรื่องของการอยากโยกย้ายไปอยู่ต่างประเทศอะไรแบบนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับเช่นเดียวกันเนาะนะคะAce of Cups เนี่ยอันเนี้ยบ่งบอกว่าคุณมีชีวิตที่สุขสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์มากๆนะคะ ช่วง3เดือนนี้บางท่านอาจจะเพิ่ง ไม่ใช่อาจจะเพิ่งอาจจะกำลังย้ายเข้าไปสู่บ้านใหม่ หรืออาจจะเพิ่งย้ายก็ได้นะคะ เข้าไปอยู่บ้านใหม่อพาร์ตเมนต์ใหม่ห้องใหม่อะไรก็ได้นะมันเหมือนแบบ มันมีสภาพแวดล้อมใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ หรือว่ามีความอุดมสมบูรณ์ในครอบครัวเกิดขึ้นบางท่านอาจจะเพิ่งมีลูกก็ได้เนาะมีลูกเล็กๆนะมีลูกคนใหม่เกิดขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ หรือบางท่านอาจจะเพิ่งได้รถใหม่ มันมีอะไรเอาเป็นว่ามันจะมีสิ่งใหม่อะไรบางอย่างเข้ามาในชีวิตคุณอะในช่วง3เดือนนี้นะคะ ที่มันมาเติมเต็มความสุขหรือความสมบูรณ์ในชีวิต หรือแม้กระทั่งไพ่ Ace of Cups อาจจะหมายถึงบางท่านอาจจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามาเนาะสำหรับคนที่เป็นคนโสดนะคะ ในช่วง3เดือนนี้ก็เป็นไปได้นะ ยินดีด้วยนะคะไพ่ดีมากๆเลยนะ ชาวพิจิกนะคะ อันนี้เต้า สิ่งที่เต้ามองเนาะชาวพิจิกคุณมีพลังงานที่ attract อะเป็นคุณมีพลังงานที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอยู่แล้วอะเต้าเห็นพลังงานของคุณนะความเป็น The Hierophant เนี่ยนะ คือพลังงานของไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไพ่พระอยู่แล้วนะคะ บางคนคือคุณเข้าหาทางธรรมอาจจะเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมหรือว่าสวดมนต์เป็นประจำอะไรแบบเนี้ยนะนั่งสมาธิทำให้คุณ เหมือนอยู่ในจุดที่สามารถที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาได้ง่ายอะชาวพิจิกนะคะแต่ว่าถ้าใครไม่ได้เป็นในแบบที่เต้าพูดถึงเมื่อสักครู่นะคะ แนะนำว่าช่วง3เดือนนี้ให้คุณลองนั่งสมาธิหรือว่าสวดมนต์หรือว่าเข้าหาทางธรรมมากขึ้นตามความเชื่อทางศาสนาของคุณอะไรแบบนี้นะ มันก็จะช่วยให้คุณดึงดูดสิ่งดีๆได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือถ้าใครไม่ได้นับถือศาสนาอะไรก็ให้แนะนำว่าศึกษาในเรื่องของกฎจักรวาลเนาะคุณจะได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรใช้ชีวิตตาม แนวทางอะของจักรวาลนะเพื่อที่จะได้ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ถัดมาที่ต้องเห็นเนาะ The Hierophant บางท่านอาจจะเพิ่งไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบางอย่างก็ได้นะคะ หรือว่าไพ่กำลังจะบอกว่าให้คุณทำบุญให้เยอะขึ้นก็ได้นะคะ Hierophant นะคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ใกล้ๆตัวคุณเสมอพร้อมที่จะช่วยเหลือหรือว่าชี้แนะแนวทางหรือ guideline ให้กับคุณนะคะ ประมาณนี้แล้วก็สิ่งที่เป็นความคิดความรู้สึกทัศนคติของคุณนะ การโฟกัสเป้าหมายของคุณในช่วง3เดือนนี้ชาวพิจิกคุณได้6ดาบนะคะ6ดาบเนี่ยมันหมายถึง คุณอาจจะ มุ่งหน้าเข้าสู่เส้นทางเดินใหม่ของชีวิตนะชาวพิจิกนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะบางคนอาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้บางคนอาจจะเป็นเรื่องของความรักก็ได้นะคะ หรือว่ามีความคิดในเรื่องของการที่จะอยากเดินออกจากจุดเดิมๆของตัวเองก็ได้นะคะอย่างเช่นออกจากงานเดิมถ้าในกรณีที่บางคนคืออาจจะยังไม่ได้ออกนะแต่ว่ากำลังคิดอยู่หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ตอบโจทย์กับชีวิตอะไรแบบนี้นะคะ คิดในการที่จะเดินออกแล้วก็ไม่ใช่เดินออกคือตามรูปคือพายเรือออกมานะคะแล้วก็แบบเหมือนหาเป้าหมายใหม่ให้กับชีวิตหาหมุดหมายใหม่จุดหมายใหม่ให้กับชีวิตอะไรแบบนี้นะคะหรือบางท่านก็อาจจะออกมาแล้วก็ได้นะเนี่ยอยู่ในระหว่างของการพายเรือแล้วก็มุ่งไปสู่ทิศทางใหม่ของชีวิตอะไรประมาณนี้นะคะ มันเป็นพลังงานของการเดินออกจากสถานการณ์เก่าๆเดิมๆนะ สิ่งที่วนเวียนอยู่ในความคิดของคุณในช่วง3เดือนเนี้ยนะคะ มุ่งไปสู่ทิศทางใหม่อะที่คุณกำลังจะมองหานะคะสำหรับชีวิตคุณเนาะประมาณนี้นะคะหรือว่าไพ่กำลังจะบอกว่าช่วง3เดือนนี้คุณอาจจะคิดถึงในเรื่องของการท่องเที่ยวก็ได้แต่ว่าเป็นการท่องเที่ยวที่เกี่ยวข้องกับ ทางน้ำอะทางเรืออะไรแบบนี้นะคะหรือว่าการท่องเที่ยวที่แบบว่า เกี่ยวข้องกับทะเลหรือว่าทางน้ำนั่นแหละ <laughs> นั่นแหละหมายถึงทะเลนะคะได้หมดเลยนะคะ ก็ลองดูเนาะทีนี้ในส่วนของอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะ Seven of Wands ขึ้นมาอันนี้อาจจะหมายถึงว่า ตัวคุณเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่นานนะคะเพราะมันเป็นไพ่ตำแหน่งอนาคตเนาะเดี๋ยวคุณจะได้ไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการแข่งขันบางอย่างนะคะบางท่านสมมตินะถ้าคุณลาออกจากงานอะไรเงี้ยบางท่าน จะหางานใหม่คุณอาจจะต้องมีการไปสอบแข่งขันอะไรแบบนี้อย่างเช่นหรือสอบรับราชการหรืออะไรแบบนี้นะ เนี่ยในอนาคตอันใกล้นะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือบางท่านคือคุณอาจจะกำลังศึกษาอยู่ก็ได้ศึกษากำลังอ่านหนังสือ Hierophant คือไพ่ของคนที่แบบคงแก่ความรู้ก็ได้นะ ศึกษาอ่านหนังสือบางอย่างแบบลงลึกถึงแก่นอะศึกษาบางอย่างนะคะอาจจะศึกษาเพื่อกำลังจะไปสอบในอนาคตอันใกล้ก็ได้นะสอบแข่งขันนะคะ ไพ่ Seven of Wands หมายถึงการสอบแข่งขันก็ได้เนาะหรือว่าการมีคู่แข่งเข้ามาในเรื่องของการทำงานก็ได้นะคะหรือว่าคุณอาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกับการแบบประมูลงานสมมติถ้าใครทำบริษัทอะไรเงี้ยนะ อาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกับการประมูลงานมีคู่แข่งที่เป็นแบบว่าบริษัทอื่นๆเข้ามาอะไรแบบนี้นะคะ คือไพ่พลังงานของในเรื่องของงานค่อนข้างจะเข้มข้นมากๆหรือว่าในเรื่องของการเรียนการสอบแข่งขันอะไรเงี้ยนะในช่วงอนาคตอันใกล้นะแต่ต้องมองว่าคุณจะทำได้นะคะแล้วก็ทำได้ดีมากๆด้วยนะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ทีนี้ถัดมานะคะ ในส่วนของการงานเนาะขยายความเรื่องงานนะของชาวพิจิกนะคะคุณได้ไพ่ Ten of Wands คุณดูงานคุณสินะคะ Justice แล้วก็ King of Pentacles นะชัดเจนมากๆเลยนะคะ Seven of Wands เนี่ยบ่งบอกเลยว่า 10ไม้เนาะ10ไม้คือภาระงานที่มันมากล้นเหลือเกินนะคะชาวราศีพิจิกณขณะนี้ที่ต้องปล่อยคลิปเนี่ยมันเป็นเดือนเมษายนเนาะบางท่านอาจจะรู้สึกได้แล้วนะคะว่างานเนี่ยถาโถมเนาะคือหลังจากสงกรานต์เนี่ยบางท่านคืองานกองรอกองดองรออยู่เลยนะให้คุณไปเคลียร์อะไรแบบนี้นะคะบางท่านอาจจะลามานานเนาะช่วงแบบสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยนะพอกลับไปออฟฟิศปุ๊บโอ้โหงานกองเท่าภูเขาเลากาอะไรแบบเนี้ย เนี่ยแหละมันเป็นช่วงที่คุณจะต้องรับผิดชอบงานเยอะมากๆนะชาวพิจิกนะคะโดยเฉพาะเดือนเมษายนเนาะชัดเจนที่สุดเลยนะคะ แต่ถ้าท่านที่ทำงานประจำเนาะคุณอาจจะรู้สึกเวียนหัวนิดหน่อยนะคะเพราะว่างานมันเยอะเหลือเกินแต่ว่าเงินเดือนก็เท่าเดิมถูกไหมแต่ว่า อันนี้ต้องไปนัดกันวัดกันที่โบนัสปลายปีนะหรือว่าการขึ้นเงินเดือนเนาะถ้าสำหรับคนทำงานประจำนะแต่ถ้าสำหรับคนทำฟรีแลนซ์นะก็อาจจะยิ้ม <laughs> ยิ้มหรือเปล่ายิ้มกึ่งร้องไห้หรือเปล่านะถ้าคนทำฟรีแลนซ์ก็อาจจะยิ้มเลยเพราะว่างานเข้ามาเยอะนั่นก็แปลว่าเงินเยอะด้วยนะคะ ดีใจสำหรับคนที่เป็นฟรีแลนซ์ด้วยนะก็อาจจะมีงานให้คุณต้องเคลียร์ต้องอะไรอย่างเงี้ยนะเยอะมากๆเลยนะคะ หรือไพ่กำลังจะบอกว่าบางท่านอาจจะเป็นลักษณะของคุณนะขยับขยายงานจนถึงขีดสุดอะ บางท่านเนี่ยกำลัง plan ในเรื่องของการจะเปิดบริษัทนะคะ Ten of Wands คือไพ่ การงานที่มันเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงขั้นสูงสุดแล้วอะคือคุณต้องไป step ต่อไปก็คือเปิดบริษัทแล้วอะอย่างเช่นบางท่านคือล้นมือแทบจะทำคนเดียวไม่ไหวแล้วอะต้องหาคนช่วยต้องจ้างคนเพิ่มต้อง จ้างลูกน้องเพิ่มอะไรแบบเนี้ยนะคะหรือบางท่านแบบว่า มีเกณฑ์ที่จะต้องเปิดบริษัทเพราะว่าเอามาลดหย่อนภาษีหรืออะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่ารายได้เยอะอะไรแบบนี้นะคะเนี่ยมีเกณฑ์เกิดขึ้นในช่วงของเดือนเมษายนเนาะนะคะแล้วก็ถัดมาเดือนพฤษภาคมนะคะ Justice ขึ้นมาเนี่ย บางท่านคุณจะได้ไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของทางกฎหมายเนาะ ในเรื่องของเอกสารบางอย่างเรื่องทางกฎหมายเราต้องมองว่ามันอาจจะเกี่ยวกับการจดบริษัทก็ได้นะสำหรับบางท่านนะคะ เนี่ย Justice เนี่ยชัดเจนมากๆหรือว่าบางท่านคือคุณได้พิสูจน์ฝีมือในเรื่องของการทำงาน <laughs> แบบชัดเจนมากๆในเดือนเมษายนนะคะแล้วก็ได้รับการพิจารณาถ้าในกรณีที่คุณอยู่ในงานประจำเนาะได้รับพิจารณาในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ Justice เนี่ยนะในช่วงของเดือนพฤษภาคมนะคะ แล้วก็เดือนมิถุนายนน่ะได้ขึ้นตำแหน่งใหม่นะสำหรับบางท่านนะคะ เนี่ยไพ่ของคิงเห็นไหมโอ้นั่งจิบไวน์นะจ๊ะ อยู่ในจุดที่ดีนะในเรื่องของการทำงานนะคะจาก ช่วงเดือนเมษาคุณยังว่าเอ้ยยังต้องทำงานเองอยู่เลยอ่ะแล้วพอได้รับแล้วพอคุณพิสูจน์ฝีมือได้ปุ๊บเดือน พฤษภาเนี่ยก็ได้รับการพิจารณาใช่ไหมพอเดือนมิถุนายนปุ๊บขึ้นรับตำแหน่งใหม่อะไรแบบนี้นะคะสำหรับบางท่านเนาะนะคะแล้วก็ที่ต้องเห็นถัดมาคือถ้าเป็นคนที่ทำฟรีแลนซ์อะไรเงี้ยนะก็มีเกณฑ์ในการที่แบบว่างานคุณจะเยอะมากๆจนต้องจดบริษัทอย่างที่บอกนะคะมีการทำเรื่องเอกสารเนี่ยในเดือนพฤษภาคมแล้วก็เดือนมิถุนายนอ่ะมีเกณฑ์ที่จะได้มีบริษัทออฟฟิศเป็นของตัวเองนะจ๊ะอยู่ในจุดของการเป็นเจ้านายแล้วนะคะหรือว่าเป็นผู้ประกอบการนั่นเองนะ แบบเหมือนมีเวลาได้ใช้ชีวิตมากขึ้นจากเดือนเมษาคุณยังแบบว่าเอ้ยทำงานหอบงานทำเองทำเองทุกงานอยู่เลยอะ พอเดือนมิถุนายนปุ๊บเนี่ยเริ่มมีเวลาว่างเนาะเริ่มมีจังหวะที่จะต้องแบบสั่งการในเรื่องของงานอะไรแบบนี้นะคะ หรือไพ่กำลังจะบอกว่าเอาเป็นว่าโดยภาพรวมเนาะการงานของคุณนะคะ จะดีขึ้นแบบชัดเจนมากๆเลยคือในช่วงของเดือนมิถุนายนนะคะ ช่วงเดือนมิถุนายนอ่ะจะเป็นจังหวะที่เหมือนคุณได้เก็บเกี่ยวเนาะการทำงานของคุณแบบนี้อยู่ในจุดของความมั่นคงแบบขั้นสูงสุดอะนะคะมองว่าแบบนั้นเนาะ โอเคถัดมาในเรื่องของการเงินนะคะการเงินคุณได้ไพ่ Three of Pentacles นะ Nine of Wands แล้วก็ Justice นะคะ สามเหรียญเนี่ยอันนี้ต้องมองว่าการเงินของชาวพิจิกดีมากๆนะคะการเงินคุณจะมาจากการงานนั่นแหละหรือว่าการติดต่อประสานงานเนาะนะคะบางท่านอาจจะเป็นลักษณะของการรวมกลุ่มการทำงานแล้วก็เหมือนได้เงินมาอะไรแบบนี้หรือว่ามันมีพลังงานของการติดต่อเจรจาสื่อสารบางอย่างคือการพูด เขาเรียกว่าการพูดแล้วเราทำให้ได้เงินมาอย่างเช่นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับนายหน้าบางอย่างอะไรแบบนี้นะเหมือนพูดน้อยแต่ได้เงินเยอะไม่ใช่พูดน้อยแต่ได้เงินเยอะทำน้อยได้มากประมาณนี้ก็เป็นลักษณะของการพูดเจรจาแล้วได้เงินมาอย่างเช่นอาชีพนายหน้านะคะอันนี้ชัดเจนมากๆหรือว่าบางท่านคือ มีการดีลงานอ่ะมีพลังงานของการที่คุณไปโคงานกับใครสักคนนะคะ เป็นการรวมกลุ่มกันคุยงานประชุมงานการ meeting อะไรแบบนี้เกิดขึ้นชัดเจนโดดเด่นเลยในช่วงของเดือนเมษายนนะคะคุณอาจจะได้งานใหม่ๆเข้ามาเลยแหละในช่วงของเดือนเมษายนแล้วก็นำพามาซึ่งการเงินที่ดีมากขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะช่วงเดือนเมษายนนะคะ ดังนั้นรอรับทรัพย์รับจ็อบนะคะที่กำลังจะเข้ามาให้ดีๆนะคะในช่วงเดือนเมษายนเนาะ ถัดมานะ Nine of Wands ขึ้นมานะคะในช่วงของเดือนพฤษภาอันนี้ต้องมองว่าการเงินของคุณเนี่ยจะมาจากการเดินทางเป็นส่วนใหญ่นะคะโดยเฉพาะถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับ เป็นเซลล์เป็นอะไรแบบนี้เนาะการเงินจะเข้าดีมากๆเนี่ยตั้งแต่ใบแรกแล้วนะที่แบบใช้คำพูดคำเจรจานะคะเป็นเซลล์ที่ต้องเดินทางไปนู่นไปนี่นะจะเงินเข้าดีมากนะคะช่วงเดือนพฤษภาเนาะหรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายมีหน้าร้านออนไลน์อะไรแบบนี้ด้วยนะคะเช่นเดียวกันเนาะนะคะแล้วก็ไพ่อาจจะกำลังบอกว่าคุณอาจจะเสียเงินไปกับในเรื่องของการศึกษาหาความรู้เรียนต่ออะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะในอวอนหรือว่า จ่ายเงินไปกับในเรื่องของการเดินทางก็ได้นะคะคุณอาจจะเดินทางไปเที่ยวก็ได้ถ้าไม่บางคนไม่ได้ไปในเรื่องของงานเนาะคุณอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางไปเที่ยวเราต้องใช้เงินนะในอวอนนะคะในช่วงเดือนพฤษภาก็ได้นะคะหรือว่าการเดินทางนำพาเงินเข้ามาก็ได้นะคะ ประมาณนี้แล้วก็ justice นะ เดือนมิถุนายนนะคะ justice บางท่านเนี่ยจะไปเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาบางอย่าง หรือว่าเรื่องราวทางกฎหมายบางอย่างจะนำพามาซึ่งการเงินของคุณนะคะ ทางกฎหมายบางอย่างอันนี้ในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงไม่รู้อาจจะหมายถึง การเซ็นสัญญาหรืออะไรไหมนะคะหรือถ้าบางคนมีในเรื่องของปัญหาคดีความที่แบบฟ้องร้องอะไรแบบนี้นะคะ Justice บ่งบอกว่าคุณจะได้รับความยุติธรรม โดยเฉพาะถ้าใครมีลักษณะในการฟ้องแพ่งเนาะหรือว่าฟ้องที่แบบว่าเรียกค่าเสียหายอะไรแบบนี้นะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินจากตรงนั้นนะคะ Justice ขึ้นมาเนี่ยในส่วนของเดือนมิถุนายนนะคะ เนี่ยเงินจะเข้ามาที่เกี่ยวกับเรื่องทางกฎหมายทั้งหมดเลยนะคะ หรือจริงๆคือเอกสารสัญญาอะไรบางอย่างเนี่ยได้ทั้งหมดเลยนะคะเดือนมิถุนายนเนาะนะคะแลดูว่าความรู้สึกเต้านะคือการเงินไม่ได้ติดอะไรนะชาวพิจิกนะคะไม่ได้ติดอะไรเนาะนะคะแต่ว่า ถ้าถามว่าเงินที่ flow ที่สุดชัดเจนที่สุดที่จะเข้ามาได้เนี่ยนะจะเป็นช่วงเดือนเมษายนนะต้องมองว่านะคะเนี่ย เงินจะไหล flow ดีมากจากการพูดจากการเจรจาของคุณนั่นแหละจากการพบปะผู้คนของคุณนะคะ มันจะเจอกัลยาณมิตรที่ดีด้วยนะแล้วก็นำพาการเงินที่ดีเข้ามานะคะ ถัดมาในเรื่องของความรักนะคะความรักชาวพิจิกคุณได้ไพ่ The Hierophant นะคะ Two of Swords แล้วก็ Queen of Wands ความรักคุณนี่ดู และดูแบบว่ายังไม่ค่อยอยากมีความรักเท่าไหร่นะคะ สำหรับคนโสดเนี่ย ชัดเจนมากนะคะชัดเจนมาก The Hierophant เนี่ยอาจจะเป็นไพ่พลังงานของตัวคุณก็ได้นะคะเพราะว่า Hierophant ใบนี้ขึ้นไงต้องเลยรู้สึกว่าอันนี้อาจจะเป็นพลังงานของตัวคุณ ชาวคนโสดคุณไม่ค่อยสนใจเรื่องของความรักสักเท่าไหร่เลยนะในช่วง3เดือนนี้นะคะอาจจะอยู่ในจุดของการที่คุณศึกษาหาความรู้อะไรบางอย่างหรือว่าโฟกัสที่ตัวเองเนาะหรือว่าอยู่ในจุดที่แบบอยากหาความสุขสงบให้กับชีวิตมากกว่าซึ่งต้าไม่ได้บอกว่าการมีความรักมันทำให้ชีวิตคุณไม่ได้สุขสงบนะไม่ใช่นะคะแต่ว่าหมายถึงว่าอาจจะเป็น moment ที่แบบอยากอยู่คนเดียวอยากใช้เวลากับตัวเองอะไรแบบนี้บางคนศึกษาหาความรู้อยู่หรือว่าเรียนต่อในระดับสูงอยู่ก็อาจจะยังไม่ได้แบบคิดในเรื่องของความรักให้มันวุ่นวายปวดหัวอะไรแบบนี้นะ ก็อาจจะอยากอยู่สงบสงบเงียบๆคนเดียวนะไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่หรือว่าเป็นพลังงานของคนที่ไม่ได้มองหาในเรื่องของความรักอะอยู่เฉยๆอยู่ในจุดของตัวเองมีความสุขดีกับชีวิตนะประมาณนี้นะแล้วก็Two of Swords เนี่ยจริงๆคือมันเป็นพลังงานของบางท่านอาจจะได้รับข่าวสารบางอย่างจากคนไกลๆนะถ้าคุณมีนะคะ อย่างเช่นคนที่แบบเคยคุยกันแล้วก็หายไปหรืออะไรแบบนี้นะ แฟนเก่าก็ได้นะ ที่แบบเลิกกันไปแล้วก็ คุณอาจจะได้รับข่าวจากเขานะคะ อันนี้คือในกรณีของคนที่รอหรือว่าไม่รอก็ได้นะอาจจะได้ข่าวสารจากคนไกลทางไกลนะคะไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนๆก็ได้นะคะ แล้วก็มันอาจจะมีภาวะการตัดสินใจบางอย่างเกิดขึ้นสำหรับบางท่านหรือว่าทำให้คุณลังเลก็ได้นะอันนี้สำหรับบางท่านอาจจะเป็นคู่ที่เป็นประเด็นเนาะมันจะชัดเจนในช่วงของเดือนพฤษภานะคะหมายถึงว่ามันจะมีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจเนี่ยในช่วงของเดือนพฤษภานะสำหรับบางท่านที่มีประเด็นนะคะQueen of Wands นะ Queen of Wands ขึ้นมาในส่วนของเดือนมิถุนายนอันนี้อาจจะหมายถึง คนโสดนะคะ คุณก็ยังคงอยู่ในจุดที่ <laughs> คุณยังไม่สนใจในเรื่องของความรักหรือว่าสนใจน้อยอ่ะอาจจะมีคนเข้ามารุมจีบคุณเยอะนะ คนโสดนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือคุณโฟกัสที่ตัวเองอ่ะ พลังงาน คือเหมือนกับว่าพลังงานคุณอยู่ที่ตัวคุณเองอ่ะ แต่ว่าทุกคนอ่ะแบบโคจรรอบตัวคุณอ่ะนึกออกไหมคุณนึกว่า <laughs> คือมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆนะคะ แล้วก็ เหมือนยังอยู่ในจุดของคนที่ยังเลือกอยู่อ่ะ ยังไม่ได้คิดที่จะตกลงปรงใจกับใครอะไรประมาณนี้นะ อ๋อ เต้าลืมบอกไปนะ ถ้าคนที่ เป็นคุณผู้ชายที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสดเนาะ คุณอาจจะได้เจอนะ คนที่มีลักษณะเป็น Queen of Wands นะ ในเดือนมิถุนายนนะคะ Queen of Wands คือก็เป็นคนที่คุณถูกใจนั่นแหละ เอาเป็นว่า ผู้หญิงคนนี้เธอเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆ แล้วก็เก่งในเรื่องของการทำงานนะคะ คุณอาจจะคุยกับเธอแบบว่า ถูกคออะ ต้องใช้คำว่าถูกคอเลย เพราะว่าเป็นคนที่พูดจาฉะฉานเนาะ แล้วจะควรชวนคุณชวนคุณแบบว่าเมาส์ชวนคุณคุยอะ จะเป็นการคุยที่มันแบบ ถูกอกถูกใจกันมากๆนะคะ คุณอาจจะได้เจอคนประมาณนี้เนาะ มีพลังงานของความเป็นธาตุไฟสูงนะคะ ผู้หญิงคนนี้เนาะ เก่งในเรื่องของการทำงาน ธาตุไฟก็คืออาจจะเป็นเมษสิงห์ธนูนะคะ ลองดูอาจจะได้เจอสำหรับคุณผู้ชายเนาะ แล้วก็ ว่าจะบอกอะไรนะ The Hierophant เนี่ย อันนี้อาจจะหมายถึง ตัวคนที่จะเข้ามาก็ได้นะคะ อันนี้คือ คนโสดคุณอาจจะได้เจอคนเข้ามาเป็นลักษณะของ The Hierophant เนี่ยอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภได้ คนที่มีศีลธรรม จริยธรรมเนี่ยจะเป็นคนดีเอาเป็นว่าคุณจะได้เจอคนที่เป็นคนดีมากๆ อาจจะมีการศึกษาสูงถึงระดับปริญญาโทหรือว่าปริญญาเอกเนาะ อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะ เป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ The Hierophant นะ เป็นไพ่ของคนแบบ อายุเยอะ จะใช้คำว่าอะไรก็เอาเป็นว่าอายุเยอะกว่าคุณอะนะ ต้องมองว่าแบบนั้นนะคะ เป็นคนที่คงแก่เรียน อาจจะมีตำรับตำราเยอะ ชอบอ่านหนังสืออะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าที่แน่ๆคือเป็นคนดีแล้วก็เป็นคนสงบใจเย็นแน่นอนนะคะ อันนี้อาจจะได้เจอเช่นเดียวกันเนาะ สำหรับทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายที่เป็นคนโสดเนาะ ที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ในเดือนเมษายนนะคะ ประมาณนี้นะ ความรักนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันนะ ในส่วนของไพ่ตัวช่วยของคุณใบนี้นะคะ ไพ่ใบนี้ Your dreams need a practical plan นะคะ ความฝันของคุณจำเป็นต้องมีแผนปฏิบัตินะคะ ก็คือไพ่ Full Moon in Taurus พระจันทร์เต็มดวงในราศีพฤษภนะ ไพ่ใบนี้หมายถึงบางครั้งเนี่ยคุณต้อง ใช้เวทมนต์นะคะ บางครั้งคุณต้องใช้งานได้จริง และบางครั้งคุณต้องหาส่วนผสมของทั้งสองอย่าง นะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกว่านี่คือที่ที่คุณอยู่ในขณะนี้นะคะ คุณต้องใช้กฎแห่งแรงดึงดูดเพื่อดึงเอาสิ่งที่คุณต้องการ โดยจินตนาการคาดหวังแล้วก็ต้อนรับมันนะ แต่คุณต้องสร้างความสมดุลด้วยการก้าวสู่เป้าหมายของคุณนะ นี่ไม่ใช่เรื่องของการขอพรบนดวงจันทร์และหวังว่าจะได้สิ่งที่ดีที่สุด แต่มันเกี่ยวกับการทำบางอย่างนะคะ เช่น การทำรายการย่อยเกี่ยวกับวิธีการในการบรรลุความฝันของคุณนะ ถ้าคุณถามเรื่องเงินไพ่ใบนี้จะประกาศถึงการเปลี่ยนแปลงของโชคชะตาทางการเงิน โดยขึ้นอยู่กับทั้งการกระทำในอดีตและสิ่งที่คุณคาดหวังนะคะ ดังนั้นจึงดึงดูดนะคะ การไล่ตามเงินไม่ได้ผล คุณต้องไล่ตามความฝันสิ่งที่ไพ่ใบนี้อยากจะบอกนะ ความริษยา คือการสร้างพลังงานด้านลบ แล้วก็ดึงดูดการปฏิเสธนะ ไพ่ใบนี้เรียกร้องให้คุณออกกำลังกายมากขึ้นด้วยนะในช่วง3เดือนนี้นะคะ แล้วก็คำเตือนก็คือปัญหาในเรื่องของเงินเนี่ยอาจเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ไพ่ใบนี้เปิดขึ้นมานะคะ แต่ว่าคุณสามารถใช้ไพ่ใบนี้เป็นสัญญาณ เพื่อให้คุณสนใจกับเรื่องของกระแสเงินสดมากขึ้นนะในช่วงเวลานี้นะคะ มันไพ่แนะนำให้คุณแบบ ไปสนใจในเรื่องของการวางแผนการเงินมากขึ้นนะในช่วง3เดือนนี้นะคะ ประมาณนี้ถัดมา ใบนี้นะจ๊ะไพ่ซิงนะจ๊ะ ชาวพิจิกนะคะไพ่ซิงเรามาดูกัน ไพ่ซิงหมายถึงนะคุณมีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์และมีภูมิปัญญาอันลึกซึ้งที่โลกต้องการได้ยินนะจ๊ะคุณสามารถแบ่งปันคำพูดของคุณในแบบที่คุณชอบนะคะแม้กระทั่งร้องเพลงนะคะพวกเราหลายคนมีความกลัวเมื่อพูดถึงการแบ่งปันเสียงของเราแต่การแสดงออกผ่านเพลงที่เป็นอิสระโดยไม่คาดคิดนะก็คือไพ่เนี่ยแนะนำให้คุณร้องเพลงนะ <laughs> ไม่รู้คุณชอบร้องเพลงไหมนะแต่ว่าถ้าคุณชอบร้องเพลงมากๆเนี่ยไพ่ใบนี้นี่ตอบโจทย์สำหรับคุณนะคะการร้องเพลงจะช่วยผ่อนคลายหรือว่าดึง energy ดีๆออกมาจากตัวคุณเนาะนะคะ ดังนั้นลองผ่อนคลายโดยการร้องเพลงนะคะแล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายเนาะจากไพ่โชคดีมีสุขเนาะไพ่ใบนี้เตือนคุณนะคะบอกว่า ให้คุณพยายามรักษาสุขภาพร่างกายเนาะหรือว่าอย่าพยายามที่จะ ทำแบบนี้ดื่มเครื่องดื่มมึนเมาหรือว่าทำใช้วิถีชีวิตที่มัน สร้างผลเสียให้กับร่างกายของคุณอะประมาณนี้ค่ะอันนี้เขาเตือนในเรื่องของการแบบทำอะไรที่แบบว่าเป็นอบายมุขที่มันมากจนเกินไปอาจจะทำให้คุณแบบเจ็บป่วยอะไรแบบนี้นะคะ ดื่มบางคนที่ดื่มเยอะเนาะให้ลดลงนะในช่วงของ3เดือนนี้นะคะจริงๆคือไพ่พระก็แอบรู้สึกว่าเตือนนิดนึงแล้วแหละเนาะก็คืออยู่ในทำนองคลองธรรมอะถ้าชาวพุทธก็คืออยู่ในศีลห้าเนาะนะคะศีลห้าก็คือการไม่ดื่มสุราก็คือเป็นหนึ่งในนั้นนะนะคะนั่นแหละเนาะมันจะช่วยเสริมพลังงานที่ดีให้กับชีวิตคุณนะคะ โอเคชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ <laughs> ประมาณนี้นะคะเป็นกำลังใจให้นะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังนะคะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็พบกันใหม่คลิปถัดไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ